เก็บโกโก้โบราณ สวัสดีครับ EP นี้เป็น EP ที่มาบุกสวนของยายนะครับ ก็เป็นต้นโกโก้นะครับ อายุมากกว่า 30 ปี ซึ่งเป็นสวนโกโก้โบราณนะครับ ก็ ปีหนึ่งก็จะ เก็บผลผลิตนะครับ ช่วงระหว่างเดือนตุลาพฤศจิกานะครับ แค่ 2 เดือน เพราะว่า ผมจะต้องขับรถมาประมาณ100 กิโลนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น ลูกต้นโกโก้นะครับ เป็นต้นโกโก้โบราณนะครับ เนื่องจาก EP นี้ อยู่ในสวนแล้วยุงมันจะเยอะสักนิดนึง ผมก็เลยต้องใส่นะครับ เสื้อแขนยาว ต้นโกโก้เนี่ยนะครับ ลักษณะของเขาก็คือ ตั้งแต่โคนต้นขึ้นไปเลยนะครับ นะฮะ ก็คือตั้งแต่โคนต้นเนี่ยจนถึงยอดเลยนะครับ ก็จะมี ลูกติดตลอดนะครับ ซึ่งตรงนี้เราเป็นแปลง ธรรมชาตินะครับ ให้ธรรมชาติดูแล ก็ ไม่ค่อยจะได้เข้ามาดูแลสักเท่าไหร่นะครับ ลูกก็จะไม่ค่อยดกนะครับ แต่ว่ามันเป็นโกโก้โบราณนะครับ เป็นโกโก้ป่า ซึ่งจะอยู่ปน กับต้นมะพร้าวนะครับ แล้วก็สลับกับพืชอื่นๆ ตั้งแต่สมัยปี 2525 ที่ปลูกมานะครับ ณ วันนี้ก็ประมาณ 40 ปีแล้วนะครับ ต้นก็ยังให้ผลผลิตอย่างดีนะครับ ที่สำคัญก็คือ ไม่ได้มีการทำสาวนะครับ เราก็ปล่อยต้นให้มัน สูงขึ้นไปเรื่อยนะครับ ก็ ต้นก็สูงมากนะครับ ให้ดูนิดหนึ่งเพราะว่าอันนี้ผมมีอุปกรณ์นะครับ มีอุปกรณ์ <laughs> เห็นไหมฮะ อันนี้คือต้น โกโก้นะครับ เราขาตั้งกล้องของผมเนี่ยมันเป็น DIY มันไม่สามารถขยับไปมาแล้วก็มันอาจจะแกว่งนิดนึงนะครับ เพราะว่า ผมก็อะแดปอุปกรณ์เอาตามเคยนะครับด้วยที่ต้นโกโก้มันสูงนะครับ เราก็ต้องมีอุปกรณ์ ผมจะใช้ เคียวแบบนี้นะครับในการเก็บลูกโกโก้นะครับ เราก็เห็นเลยว่าถ้าใกล้ๆเราก็ ใช้เคียวตัด นะครับ ง่ายๆ ให้เห็นลูกโกโก้นะครับ อันนี้คือ ลูกโกโก้โบราณนะครับ เห็นไหมครับ เอาลูกกับหน้านะครับ ก็พอๆกันเห็นไหมครับ นี่คือลูกโกโก้โบราณนะครับ แล้วก็สีสัน ให้เห็นที่กล้องชัดๆนะครับ ก็จะมีสีม่วง สีเหลืองนะครับ สีเขียว เราก็เก็บครับ แล้วก็เริ่มตัดนะฮะ อันนี้เป็น EP ที่ พามาดูการตัดโกโก้นะครับ ก็ตัดเลยนะฮะ นะ คือต้นหนึ่งเนี่ยเรา ตัดได้เยอะครับ ต้นหนึ่งเราก็ตัดเล็มทั้งต้นนะฮะ เล็มทั้งต้น นะครับต้นนี้คือลูกผสมนะครับ เพราะว่า ผมก็ต้อง เก็บ ข้อมูลทุกปีนะครับ เก็บลูกโกโก้ผสมนะครับให้ดูไม่รู้ว่าสายไม้จะถึงไหมอ่ะโอเค ถึงก็มาตัดนะครับให้เห็น อ่ะ นี่ครับก็คือ ลูกโกโก้มันสูง เราก็ตัดนะฮะ ลูกโกโก้นะครับ เป็นลูกเป็นพันธุ์ผสมนะครับ ตัดให้เห็น ลูกนี้มันจะเป็นสีม่วง นี่ ให้เห็น นะครับ เวลาตัดมาเขย่ามันก๊อกก๊อกนะครับอันนี้ สีม่วงเห็นไหมครับ คือคำว่าลูกผสมเนี่ย มันจะในต้นเนี่ยมันจะมีหลายสีนะครับเมื่อกี้ผมตัดให้เห็นเลยนะอันนี้ ด้วยที่เทคโนโลยีผมไม่มีผมใช้ความรู้พื้นฐานนะครับมาทำก็คือตั้งกล้องแล้วก็บรรยายเลยแต่จะให้เห็นข้อมูลจริงๆว่า โกโก้ในสวนเนี่ยเห็นไหมครับต้นเดียวแท้ๆเลยอันนี้คือต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวนะครับที่เห็นมีทุกสีนะ ให้เห็นมีทุกสี นะครับเล็กใหญ่ก็สลับกันไป แต่ส่วนมาก ลูกที่อยู่โคนต้น นะครับก็จะเป็นโกโก้ลูกใหญ่ ให้เห็นว่าถ้าอยู่โคนต้น นะครับ ก็จะเป็นโกโก้ลูกใหญ่ บางลูกมันก็อยู่สูง เราก็ต้องเอาเคียวเกี่ยว นะครับ ลูกที่อยู่สูงก็ใช้เคียวเกี่ยวอย่างนี้เอา นะครับ เนี่ยเอาเคียวเกี่ยวเลยฮะ ถ้ามันอยู่สูงก็ต้องใช้เคียวเกี่ยวนะครับ บางลูกก็เอาไม่ถึงนะฮะ ลูกไหนที่ถึง ก็จะเก็บให้เห็นเลย นะครับ คือโกโก้เนี่ยมันอยู่สูง นะครับเราก็ต้องมีอุปกรณ์ในการ เก็บเกี่ยวลูกโกโก้และที่สำคัญก็คืออย่าไปใช้มือปลิดนะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราใช้มือปลิดเนี่ยนะครับลูกโกโก้มันจะ ปีหน้ามันจะไม่ออกละ นะครับตรงบริเวณนี้มันก็จะไม่ออกละนะครับเราก็ต้องใช้เคียวนะครับใช้เคียวเกี่ยวนะครับ สำหรับโกโก้ อันนี้ผมก็ เก็บให้ดูเรื่อยๆนะครับ ให้ดูบรรยากาศ บางลูกมันก็ เก็บยากนะครับ นะครับให้เห็น หอมปากหอมคอเนาะสำหรับ EP นี้นะครับ เก็บลูกโกโก้ จากในต้นเมื่อกี้ ต้นสวยๆลูกเยอะๆดกๆหมดแล้วนะครับก็มันก็จะมีเป็น อันนี้เป็นลูกสีม่วงอยู่ในมือผมไม่รู้จะมองเห็นไหมกล้อง นะครับแล้วก็เราก็ค่อยๆเก็บตัดแต่งนะครับฤดูนี้นะครับตั้งแต่เดือน ตุลา จริงๆแล้วก็เริ่มตั้งแต่เดือน กันยานะครับลูกโกโก้ก็จะเริ่มสุกนะครับกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา ประมาณ4เดือนครับที่จะมีลูกโกโก้ ให้เราเก็บแบบ สนุกสนานแบบนี้นะครับเยอะๆนะครับ ก็ เป็นฤดูของเขาแต่หลังจากนั้นนะครับพอเริ่มตั้งแต่มกรากุมภามีนาก็จะมีบ้างปรับปลายนะครับสำหรับบางโซนนะครับแต่ว่าในโซนของชุมพรไม่มีแน่นอนนะครับ แล้วก็จะไปแล้งเลยนะครับตั้งแต่เดือน ปลายเดือนมีนาก็เป็นเมษาพฤษภามิถุนากรกฎา4เดือนครับสำหรับพักตัวนะครับแล้วเขาก็จะไปเริ่มติดดอกกรกฎานะครับพอเริ่มสิงหา พอกันยาก็เก็บได้แล้วนะครับนี่คือเป็นวัฏจักรของโกโก้โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยการเก็บเกี่ยวจริงๆคือประมาณ 4-6 เดือนนะครับแต่ 4-6 เดือนเนี่ยก็เพียงพอแล้ว นะครับสำหรับการ เป็นเจ้าของสวนโกโก้นะซึ่งผมบอกเลยว่า แค่ 4-6 เดือนก็คุ้มค่าแล้วนะครับ ตอนนี้ ต้องเป็นเนี่ยไมค์ก็หายนะครับ ก็ให้เห็นบรรยากาศในสวนจริงๆนะครับก็ว่าอันนี้คือเป็นสวนโกโก้นะครับเป็นสวนเป็นป่าโกโก้นะครับ ให้เห็นด้านหลังนะครับแล้วก็ด้วยที่แบบลูกมันอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ ผู้ช่วยไม่มีหรอกครับใช้คนเดียวเป็น EP ทำ คนเดียวก็จะได้รับรู้ข้อมูลแบบนี้นะครับ ก็มาเก็บ นะครับของผมเนี่ยก็จะเว้นไว้ ทุกๆ15วันผมจะมาเก็บนะครับแปลงนี้ก็มีประมาณสัก300ต้นนะครับที่เป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้นะ มันก็จะถ้าแพนกล้องไปให้ดูนะครับ ก็จะเรียงกันไปอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ เป็นป่าโกโก้ซึ่ง เราเองก็ ไม่ได้ให้ คนข้างนอกเข้ามาดูนะครับเพราะว่ามันเป็นการรบกวนต้นโกโก้นะครับก็จะมีเฉพาะแค่ทีมงานเท่านั้นเองนะครับทีมงานก็จะ แวะเข้ามาเก็บโกโก้นะครับ มาดูทีมงานหน่อยอาร์มเข้ามาในกล้องนิดนึง พี่ต่อย เชิญด้านหลังนิดนึงครับนี่ครับทีมงาน เรามีทีมงาน เรามีทีมงานเก็บโกโก้ครับก็ให้เห็นคือ จะได้รู้ว่าไม่ใช่ ไม่ได้เป็นการคือบางคนเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาคิดว่าเป็นการตัดต่อหรือเปล่า นะคือของผมเนี่ยอาจารย์ป๊อปทำ YouTube นะครับตัดต่อไม่เป็น นะครับก็จะใช้ ความจริงนะครับในการนำเสนอข้อมูลนะครับ เราก็เก็บลูกโกโก้ทำการตัดลูกโกโก้เก็บลูกโกโก้กันให้เห็นว่าอ๋อวิธีเก็บเกี่ยวเก็บแบบนี้นะครับแล้วโกโก้เนี่ยอายุ40ปียังมีลูกไหม คลิปนี้ จบนะครับจบข่าวสำหรับคนที่กังวลว่า ปลูกโกโก้แล้ว มันจะเป็นตลอดหรือเปล่านะครับผมให้เห็นเป็นประจักษ์นะครับว่าต้นนี้เนี่ยอายุ มากกว่า40ปีนะครับคือตัวโคนต้นเนี่ยนะใหญ่มากเบ้อเร่อเกิกเลยนะครับ แล้วก็มีกิ่งที่เป็นกิ่งลูกออกไปเนี่ยประมาณ8กิ่งนะที่เป็นลำต้นใหญ่ๆนะ แล้วก็โกโก้ป่าเนี่ยเราจะไม่ได้ มีคนมาช่วยผสมเกสรให้ธรรมชาติผสมเกสรจากนั้นแล้วเนี่ยลูกจะไม่ดกเหมือนกับโกโก้ สาวๆโกโก้รุ่นๆนะครับจริงๆแล้วจะต้องมาทำสาวแล้วล่ะแต่ว่า ผมยังอนุรักษ์ความเป็น DNA โบราณอยู่นะครับซึ่งเก็บไว้แปลงนี้นะครับเก็บไว้ทำคัดสายพันธุ์นะครับคัดสายพันธุ์แท้นะครับแล้วก็เราก็จะ มาเก็บลูกพันธุ์ที่อยู่ตรงโคนลูกใหญ่ๆที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะฮะ ก็เอามานะครับนี่ครับเนี่ยคือถ้าสูงก็ได้ต้องปีนอย่างนี้นะครับนี่คือถ้าสูงก็คือต้องปีนกันเลยเห็นไหมฮะ คือต้องปีนเก็บคือโกโก้เนี่ยมันเป็นพืชที่ บอกเลยว่าอายุยืนมากนะครับ แปลงนี้ผมไม่ได้เป็นคนปลูกหรอกอันนี้คือเป็นโกโก้ในสวนของยายที่ ทำการปลูกตั้งแต่สมัยปี 2525 นะครับณปัจจุบันคือ 2565 ก็มีหลายคนนะครับอยากจะมาเที่ยวในสวนตรงนี้แต่ว่าขอสงวนแปลงนี้ไว้นะครับเก็บไว้ให้ทางนักวิชาการให้ทางด็อกเตอร์หาไม่เจอนะครับก็ คนทำโกโก้เนี่ยนะครับเราทำด้วยความตั้งใจมันก็ท้อนะครับคือทำดีเนี่ยมักจะ อยู่ได้ไม่ค่อยนานนะแต่ผมเนี่ยทำดีเนี่ยอยู่นานแล้วก็อยู่ทนนะครับตั้งแต่ปี59มาต่อสู้กับ กลุ่มมิจฉาชีพทางการเกษตรใช้คำนี้เลย นะครับ ก็ สงสารเกษตรกรนะครับที่มาทำโกโก้ปลูกตามๆกันแล้วไม่รู้วิธีแปรรูปไม่รู้จักวิธี จำหน่ายขายสินค้านะครับก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ เจอกันตอนนี้คือปลูกแล้วขายใครนะครับผมก็แก้ปัญหามาตลอดนะครับในระยะเวลา5ปีนะครับแล้วก็เดินให้เห็นนะครับนี่ครับบรรยากาศด้านหลังคือต้องปีนเก็บกันอย่างเงี้ยนะครับนี่คือ ต้นโกโก้ที่มันสูง นะครับโหเนี่ย EP นี้ก็ น้องอาร์มเขา <laughs> ทุ่มทุนสร้างนะครับจริงๆแล้วอุปกรณ์เก็บนะครับ ตอนนี้ก็ต้องตัวเคียวเนี่ยจะต้องใช้ ถึงประมาณสัก5 เมตรนะครับ อันนี้เตรียมมาแค่3 เมตร ก็เลยไม่ได้ก็รอบหน้าก็เตรียมใหม่ รอบนี้เราก็ให้เห็นบรรยากาศโดยรอบในสวนนะครับ แล้วก็ มาตัดหญ้าด้วย ให้เห็น บรรยากาศสวนโกโก้นะครับ เนี่ยฮะเก็บคือต้องใช้เวลาในการเก็บกันเพราะว่าหนึ่งต้นสูงนะครับ แล้วก็เป็นโกโก้โบราณนะครับ แล้วในสวนโกโก้ ถ้า <coughs> ในกรณีที่ ต้นเขาโตแล้วนะหญ้าจะไม่ค่อยมี สังเกตนะครับหญ้าจะไม่ค่อยมี แล้วก็เราก็ต้องมาตัดแต่งกิ่งนะครับ ปีหนึ่งผมก็จะมาประมาณ สัก3 เดือนติดต่อกันนะครับ ก็จะอยู่ ในสวนแปลงนี้เพื่อจะมา เก็บแล้วก็ตัดแต่งกิ่งที่มันไม่สวยนะครับ สำหรับโกโก้โบราณแปลงนี้นะครับ อายุมากกว่า 40 ปี ก็จะเก็บไว้เป็นต้นพันธุ์ให้กับประเทศไทยนะครับ คนที่ซื้อ ต้นโกโก้ไปจากผมเนี่ยมั่นใจเลยว่า 1 คุณจะได้ลูกผสมชุมพรแท้แน่นอน นะครับ แล้วก็เป็นสวนดั้งเดิม มีต้นพันธุ์นะครับ ที่อายุ ด้านหลังเนี่ยแหละครับ ให้เห็นว่าอายุเนี่ยไม่ธรรมดาก็คือ 40 ปีนะครับ ฉะนั้นแล้วมั่นใจได้ว่ากลายพันธุ์ไหมไม่กลายพันธุ์แล้วนะครับ เพราะว่าต้นเขาแข็งแรงนะครับ แล้วก็เป็นพืชที่ นำพาเศรษฐกิจได้ไหม ผมบอกเลยนะครับ 5 ปีที่ผมแปรรูปมา วงการโกโก้เปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ คนเริ่มกินโกโก้ คนเริ่มทานช็อกโกแลต แล้วก็คนเริ่มจะศึกษาเรื่องโกโก้มากขึ้นนะครับ 5 ปีครับเป็นเวลาเดินทางที่ถือว่ายาวนานนะสำหรับการทำโกโก้ แล้วก็ทำช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆมั่นใจที่จะมาร่วมกันปลูกโกโก้นะครับ ซึ่งปี 65 เนี่ยเป็นปีที่ดี เพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับ บ้านเมืองได้เห็นแล้วว่า น่าจะส่งเสริมโกโก้นะครับ โกโก้เป็นพืชที่ทำน้อยได้มากนะครับ ชัดๆนะครับ โกโก้ทำน้อยได้มากนะครับ และที่สำคัญคือหลังจากเราเก็บเกี่ยวเราสามารถเก็บเป็นเมล็ดแห้งถนอมเพื่อไปขายอีกปีหนึ่งได้ อันนี้คือความพิเศษของโกโก้เขานะครับ แล้วก็การดูแลก็ ไม่ต้องวุ่นวายอะไรมากนะครับ ก็ แปลงที่ผมยืนอยู่เนี่ยบอกเลยว่า ใส่ปุ๋ยบ้างไหมไม่เคยใส่เลยนะครับ มีแต่ปีหนึ่งผมก็จะมาเก็บครั้งหนึ่งปีหนึ่งก็จะเก็บมาเก็บครั้งหนึ่งนี่คือต้นหนึ่งเนี่ย เก็บได้ประมาณ3กระสอบนะครับ1ต้นนะเนี่ยให้เห็นนะครับ นี่เราเก็บแค่ต้นแรกเพราะมันสูงคือต้นหนึ่งใช้เวลาเก็บ15 นาทีนะครับ <laughs> ให้เห็นว่าแล้วเนี่ยยังเหลือตั้ง300ต้นนะครับ ก็ต้องเพราะว่ามันเริ่มพออายุมันเยอะปุ๊บมันก็จะโตไปเรื่อยนะครับ ออกไปตามกิ่งก็ต้องปีนเก็บกันอย่างเงี้ยนะครับ ให้เห็นบรรยากาศในสวนโกโก้โบราณนะครับ แล้วก็สนใจเกี่ยวความรู้กับโกโก้ เกี่ยวกับความรู้เกษตรอินทรีย์ก็กด Subscribe ช่องอาจารย์ป๊อปไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มั่งคั่งมากเลยนะครับ เรามีดินดีน้ำดีอากาศดีนะครับ ใครๆก็อิจฉานะครับ แล้วก็มีอีกหลายคนที่อยากจะได้ประเทศของเราไปเป็น ประเทศ ผู้รับใช้นะครับมหาอำนาจต่างเขาจ้องอยากจะได้ยุทธศาสตร์ของประเทศไทยนะครับอย่าให้ใครมาทำลายประเทศนี้นะครับด้วย ข่าวลือต่างๆนะครับวันนี้กว่าจะรักษาแผ่นดินได้เนี่ยกว่าจะปกป้องมาถึงทุกวันนี้เนี่ยมันยากเย็นนะครับอยากให้เราภูมิใจในการทำเกษตรนะครับแล้วก็รักษาสุวรรณภูมิแผ่นดินทองของเราไว้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับเอาไปเป็นข้อมูลในการศึกษา เกี่ยวกับพืชโกโก้ได้ก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม <laughs> ด้านหลังฮาเลย